สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอน การใช้เตาอบ แห้งนะครับรุ่นสิบหกถาดนะครับหน้าตาประมาณนี้ครับผม โอเคมาดูส่วนสวิตช์กันนะครับ สวิตช์เปิดปิดเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่า กดมาข้างล่างเป็นใช้เวลานะครับเป็น timer กดขึ้นข้างบนก็คือไม่ใช้นะครับ คือกดขึ้น นี่เครื่องทำงานแล้วนะครับทีนี้ฝั่งนี้ก็ตั้งอุณหภูมินะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากใช้เวลานะครับ ก็กด อันที่สองนี้ แล้วก็ตั้งนะครับ นี่หน่วยเป็นชั่วโมงนะครับสังเกตเลขนะครับอันนี้หนึ่งผมตั้งหนึ่งชั่วโมงครับสองชั่วโมงเต็มที่สิบห้าชั่วโมงนะครับ ก็แล้วแต่สินค้าลูกค้านะครับว่าอบกี่ชั่วโมงใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ ผมตั้งไว้ที่อุณหภูมิสี่สิบนะครับ โอเคครับการใช้งานประมาณนี้